ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษโดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวกระทรวงพม.เสนอ อีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้
สวัสดีค่ะ พบกับอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูที่คลายร้อนแก้ง่วงค่ะ กับเมนู Orange Black Coffee ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราจะทำน้ำกาแฟนะคะ เราจะใช้น้ำกาแฟ 60 ml ค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาเทใส่แก้วกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำส้มลงไปในแก้วก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ ต่อด้วยน้ำกาแฟค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับเมนู Orange Black Coffee ค่ะ รสชาติก็จะกลมกล่อมของกาแฟ และจะมีความหวานของน้ำส้มนิดหน่อยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ สามารถทำทานที่บ้านนะคะ ต่อไปอีหล่าลำดวนชวนเรียนรู้จะนำเสนอเมนูอะไร โปรดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ